ครับผมแล้วก็ต่อเนื่องจากคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราพาเช็คช่องจุดบุหรี่นะครับว่าช่องจุดบุหรี่ของเรานั้นน่ะรู้ได้ยังไงว่าเสียหรือยังไม่เสียนะครับ อันนั้นเรารู้ไปแล้วทีนี้ถ้าสมมุติเกิดในกรณีที่เสียนะครับเสียก็แปลว่าฟิวส์นั้นน่ะขาด ฟิวส์ตัวนี้ขาดนะครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าฟิวส์ขาดในเมื่อฟิวส์ในรถมีเป็นร้อยเลยนะครับผมง่ายนิดเดียวครับเราต้องมีอุปกรณ์ตัวช่วยตัวนี้ครับผมอย่างที่บอกตัวเดิมเลยพระเอกตัวเดิมเลยตัวนี้ทำยังไงเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับหลายคนเนี่ยเวลาใช้รถถามว่าฟิวส์ขาดรู้ไหมไม่รู้ครับทั้งที่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยในรถเนี่ยเขาบอกนะแต่หลายคนไม่ได้ใส่ใจแต่หลายคนก็ต้องเข้าใจว่าซื้อรถบางทีซื้อรถมือสองมาเขาก็ไม่มีแต่ก็สามารถ search หาได้ตาม เน็ตนะครับเขาก็จะมีคู่มือให้โหลดเอาวันนี้ผมพามาดูสมมุติว่าฟิวส์ขาดนะครับอันดับแรกเราต้องเดินไปที่ไหนครับไม่ใช่เดินเข้าด้านนี้นะครับให้เราเดินมาด้านนี้ครับเดินมาฝั่งประตูคนนั่งนะครับแล้วเปิดประตูออก แล้วก็ทำการเปิดเก๊ะ ออกมานะครับในรถทุกคันเนี่ยถ้าเป็นป้ายแดงนะครับหรือว่ารถที่ยังมี book service อยู่นะครับตัวเนี้ย นะครับในนี้ก็จะมีอุปกรณ์อยู่ในห่อเขาก็จะมีอุปกรณ์อยู่นะครับก็จะมี book warranty มีคู่มือการเข้า maintenance มีคู่มือการใช้รถให้เราเลือกที่คู่มือการใช้รถนะครับไม่ใช่เลือกคู่มือการ maintenance นะครับคู่มือการใช้รถสมมุติว่าเนี่ยฟิวส์เราขาด เราอยากรู้ว่าฟิวส์เราขาดเนี่ยตัวนี้เนี่ยฟิวส์ขาดอยู่ที่ตรงไหนของรถนะครับเราก็มาหาในคู่มือเนี่ยเขาจะแจ้งเราไว้ให้เราไปหาที่ เขาเขียนไว้ว่าการบำรุงรักษา ด้วยตนเองนะครับนี่เขาจะมีเขียนในคู่มือประจำรถทุกอันนะครับการบำรุงรักษาด้วยตัวเองแล้วเราก็หาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอย่างอื่นก็ข้ามไปข้ามจนมาเจอคำว่าการเปลี่ยนฟิวส์นะครับการเปลี่ยนฟิวส์ก็คือเดี๋ยวเราไปดูกันนะ527เราก็เปิดตามเขาไปนะครับ527 527นี่ครับผมเขาก็จะปรากฏขึ้นมาเลยว่าการตรวจเช็คฟิวส์เนี่ยฟิวส์อยู่ตรงไหนบ้างฟิวส์สาระสำคัญง่ายๆที่เราควรจะรู้ มีฟิวส์ในห้องเครื่องยนต์มีฟิวส์ตรงหน้าคอนโซลตรงไหนอะไรในรถแต่ละรุ่นจะอยู่ไม่เหมือนกันนะครับให้เราแกะตามที่คู่มือเขาบอกไว้นะครับอันนี้คือผมพามาเช็คฟิวส์ของรถรุ่นนี้ก่อนรถรุ่นนี้เนี่ยฟิวส์เนี่ยอยู่ในเก๊ะ นะครับอยู่ในเก๊ะตรงนี้ครับ ดูนะครับ นี่ครับฟิวส์อยู่ตรงนี้ นี่ครับ แล้วถามว่าเราจะรู้ได้ไงฟิวส์ตัวไหนละขาดนะครับอันดับแรกถ้าเราเปิดมาถ้าใบนี้ยังไม่หายเนี่ยรถทุกคันหลังของตัวอุปกรณ์ที่ใช้ปิดบังตัวฟิวส์เนี่ยเปิดขึ้นมาเขาจะมีแถบสติกเกอร์หรือไม่ก็เป็นตัวหนังสือสกรีนลงไปที่ตัวของพลาสติกนะครับให้เราอ่านค่าแต่ในเมื่อถ้าบางท่านเราไม่รู้เราไม่ใช่ช่างนะครับอ่านแล้วก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรแต่แน่ๆล่ะต้องหาฟิวส์ที่ขาดแล้วจำนวนฟิวส์มีไม่ใช่น้อยเลยนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนอย่างที่ผมบอกครับเราต้องมีไอ้ตัวนี้ครับ มีไอ้ตัวนี้ไว้ทำยังไงมาเดี๋ยวผมจะสอนแล้วนะครับตัวนี้ง่ายๆอันดับแรกนะครับให้เรา คลายตัวอุปกรณ์ของเราออกยืดออกมานะครับแล้วหาตำแหน่งที่เป็นเหล็กของตัวถังตรงไหนก็ได้ที่เป็นเหล็กนะครับที่คิดว่าเป็นเหล็กคีบเข้าไป นะครับคีบไปเสร็จปุ๊บให้เรา เปิดสวิตช์กุญแจไว้ นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจไว้พอเปิดสวิตช์เสร็จแล้วเนี่ย เราอยากรู้ฟิวส์ตัวไหนขาดเนี่ยเอาเนี่ยคีบเข้าไป นะครับผมแล้วเราก็จิ้มไปที่ตำแหน่งหัวฟิวส์แต่ละตัว หัวฟิวส์เนี่ยจะมีหัวที่เขาเป็นเหล็กโผล่ขึ้นมาเนี่ยสองข้างนะครับเราจิ้มไปเลยข้างไหนก็ได้นะครับไม่ช็อต เนี่ยถ้ามีไฟอย่างนี้แปลว่าฟิวส์ไม่ขาด อันนี้จิ้มข้างขวา ในกรณีมืดๆเราก็จิ้มได้นะเนี่ยฟิวส์เนี่ยจิ้มเข้าไปอย่างเงี้ยไม่ขาด นะครับ จิ้มเข้าไป ไม่ขาดเนี่ยจิ้มไปเรื่อยๆถ้าตัวไหนขาดตัวนั้นจะไม่มีไฟขึ้นคุณสลับข้างได้เลยถ้ามุดจิ้มข้างนี้คุณไม่มั่นใจจิ้มแล้วไม่ขึ้น คุณก็สลับไปข้างหนึ่งถ้ายังไม่ขึ้นอีกสันนิษฐานได้ 100% เลยว่า ตัวนี้ขาดนะครับผมถ้าตัวนี้ขาด เรารู้แล้ว ทำยังไงล่ะดึงออกมาไม่ได้อย่างที่บอกว่าเราต้องมีเครื่องมือตัวที่2นะครับผม เครื่องมือตัวที่2ปากจิ้งจกนี่ปากจิ้งจกนี่ที่ผมบอกไว้ให้พกไว้พกไว้ทำไมครับเมื่อกี้ที่บอกให้วัดฟิวส์คือฟิวส์ตัวนี้มีปัญหาคือขาดเขาจะมีหัวเหล็กอยู่สองข้างที่ผมบอกให้สอนจิ้มไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเรารู้แล้วว่าตัวนี้ขาดสมมุติก่อนนะครับสมมุติว่าตอนนี้ตัวที่3ขาด นะครับตัวที่3ขาดแล้วมันอยู่ลึกมากเลย นะอยู่ลึกมากเลยแล้วเราอย่างที่บอกมือก็ดึงไม่ได้ มันดึงไม่ได้ทำไงครับอย่างที่บอกอันนี้ต้องมีพกไว้ทำประโยชน์ได้หลายอย่างคีบเข้าไปครับ เนี่ยคีบเข้าไป คีบเข้าไปแล้วก็จับแน่นๆนะครับแล้วก็ดึงมันออกมา เราจะได้ฟิวออกมาเสร็จแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนตัวใหม่ เปลี่ยนตัวใหม่เราก็คีบกลับเข้าไปอย่างนี้ นะครับแล้วเราก็ยัดกลับที่เดิม ยัดกลับที่เดิมแล้วก็เอานิ้วกดเข้าไป แค่นี้ ถ้าเป็นท่านผู้หญิงหรือเป็นท่านผู้ชายที่เดินทางตอนกลางคืนแล้วเกิด ฟิวส์ขาดสตาร์ทรถไม่ได้หรืออะไรไม่ได้ก็แล้วแต่อย่างใดหนึ่งไฟหน้าดับไฟหน้าขาดเราสามารถใช้ตัวนี้เช็คได้ว่าเบื้องต้นเกิดจากการใช้ไฟเกินเลยแล้วขาดเราสามารถเปลี่ยนฟิวส์ง่ายๆแค่นี้โดยไม่ต้องตามช่างกลับบ้านได้เลยครับง่ายนิดเดียวนะครับยังไงคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตัวต่อไปทำหน้าที่อะไร ผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับไปครับ